ก็ สามประเภทมันขึ้นอยู่กับการใช้งาน การแต่ละประเภทมันมีความแตกต่างกัน อันนี้เราลองมาดู การดับเพลิงแรกก่อน อันนี้คือถังอะไร อันนี้ก็ดับเพลิงกัน อันนี้ก็ดับเพลิงกัน ทำไมไม่เหมือนกัน ใช่คนละไซส์คนละสี สิ่งที่ผมบอกได้เลยว่าคนละไซส์คนละสีนี่ก็คือหนึ่งเลย ถังแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นพนักงานดับเพลิงหรือว่าบุคคลทั่วไปเขาจะรู้เลยว่าเนี่ยคือถังดับเพลิงเคมีแห้ง ในถังดับเพลิงเคมีแห้งมันจะมีผง ช่วยในการดับไฟ และอีกอย่างหนึ่งก็คือการในการดับไฟเนี่ยมันจะเป็นออกเป็นลักษณะของ เราสามารถที่จะดับไฟได้ก็คือไฟ A B C B E คืออันนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันแล้วทีเนี้ยไอ้ถังเนี้ย พอฉีดออกไป มันจะเป็นผง นะลักษณะของมันเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของ ตัดออกซิเจนกำจัดออกซิเจนก็คือเอาผงเนี่ยไปคลุมเพื่อให้ขาดออกซิเจนคือองค์ประกอบของไฟมีด้วยกันสามอย่างก็คือเชื้อเพลิง อากาศความร้อน องค์ประกอบของไฟมีอะไร เชื้อเพลิง อากาศความร้อน ถ้าเราจะกำจัดไม่ให้องค์ประกอบของไฟเนี่ยจุดติดขึ้นมาได้คือเราต้องกำจัดอย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหม เราก็คือถังดับเพลิงนี่แหละเราสามารถกำจัดได้ก็คือเอา ผงเคมีแห้งเนี่ยฉีดพ่นไป อาจจะไปเป็นไปทับบนพวก เศษวัสดุของเชื้อเพลิงทีนี้เหลืออะไรเหลืออากาศกับความร้อนเชื้อเพลิงไม่มีแล้ว การจุดติดไฟก็จะลดลงใช่ไหม แล้วทีนี้เรามาดูอันที่สองอันที่สองนี่ทำไมเป็นสีนี้มีใครรู้จักไหม มีใครรู้จักไหม แล้วมีอะไรอยู่ข้างใน อันนี้เขาเรียก สารเหลวระเหยสารเหลวระเหยนะครับที่ พออยู่ในถังเนี่ยมันจะมีการควบแน่น แล้วก็ทีเนี้ยพอฉีดออกมาเนี่ยมันจะเป็นน้ำพอไปเป็นน้ำไปนะไปโดนพวกวัสดุหรือว่าอะไรครับมันจะไปขจัดออกซิเจนทำให้ไฟเนี่ย คือ กระบวนการการจุดติดไฟขาดหายไปมันเกิดทำให้ไฟดับลง อันนี้ ใครรู้จักไหมคืออะไร อันนี้ทำไมเหมือนนี้ อันนี้ก็คือก๊าซ คาร์บอนไดออกไซด์ที่ใช้ในการกำจัดออกซิเจนเหมือนกันแต่ลักษณะอันเนี้ยเขาจะใช้ในการฉีดของพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ มันจะไม่มีสีไม่มีสารตกค้างที่เหลืออยู่ การดับไฟ ถังเคมีโดยทั่วไปเนี่ยการดับไฟเนี่ย เขาจะแบ่งออกเป็น เราลงมาก่อนไฟ A ไฟ B ไฟ C ไฟ D ไฟ K ไฟ A คืออะไรแต่ทีนี้ว่าเราจะงงว่าทำไมไฟเหมือนกันเราจะต้องมา A B C D ก็คือ นักดับเพลิงโดยทั่วไปเนี่ยเขาจะจำแนกเลยลักษณะของวัสดุของการจุดติดไฟนั่นคือ A คืออะไร ของแข็งบอกแล้วอะไร เศษไม้ กระดาษ พลาสติก อันนี้เขาเรียกไฟ A มันจะอยู่ในรูปแบบของของแข็ง ไฟ B ไฟ B ไฟ B ก็คืออะไรนะน้ำมัน จะอยู่ในรูปแบบของเหลว ไฟ C คืออะไร อะไรใครบอกเมื่อกี้ใครบอกว่าไฟไหม้ไฟฟ้า นั่นแหละเขาเรียกไฟ C ก็คือประเภทของไฟที่เกิดจากวงจรอิเล็กทรอนิกส์ นะไฟ D ไฟ D ไฟ D นี่ก็คือ ลักษณะของวัสดุที่เกิดจากพวกเศษอลูมิเนียมหรือเศษที่เกิดจาก อะไรนะ พวกเศษอลูมิเนียมที่เกิดการจุดติดไฟ ฮะ อะไรนะ